คำเตือน วิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม พฤติกรรม และเพศ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ และที่สำคัญเด็กๆ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
โอเคครับ วันนี้ก็วันที่สองแล้วอาบน้ำเรียบร้อ่ย
ใช
ดูการแต่งตัวเป็นไง
อันนี้คือเหมือนกับมาตีกอล์ฟไม่ตีกอล์ฟก็เหมือนกับจะไปเล่นฟุตบอล
ไปตี เออ
ดูเลยค่ะ
ไปตีกอล์ฟกันหน่อย
แล้วดูฟอร์มแต่งตัวดิอ่ะ
ครับ นี่
เหมือนแบบคุณหนูไฮโซวะคุณหนูไฮโซกับอะไรอ่ะ เด็ก เด็กอะไรอ่ะ เด็กถือกระเป๋าอ่ะอ่ะเด็กถือกระเป๋า
ครับเดี๋ยวถือกระเป๋าให้ครับผม ก็เดี๋ยววันเนี้ยเราอ่ะมีโปรแกรมนะฮะ จะไปไชน่าทาวน์กัน ก็คือจะไปกินข้าวมันไก่ก่อน
ใช่
แล้วก็ไปเดินถ่ายรูปที่ออชาร์ดปะน่าจะออชาร์ดแล้วก็ไปดูช้อปปิ้งเหรอเอ็กโป
ค่ะ น่ะใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็จะไปช้อปปิ้ง
เอ็กโปแล้วก็พวก outlet
ใช
ไม่รู้ว่าเพื่อนช็อปอะไรกัน
่ ใช่
ขอตั้งค์หน่อย
เขาต้องขอตังค์ตัวเองเออ
ก็เดี๋ยวตอนเนี้ยประมาณแปดโมงสี่สิบนัดกันเก้าโมง เดี๋ยวไปกินข้าวกันไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า
ค่ะ โอเค
ทีเด็ดข้าวมันไก่ที่ไชน่าทาวน์สิงคโปร์เนี่ย อร่อยเปล่า
โอเคครับ
โอ้ยเฮีย
โอ้เออเออกลับมา
เออ
นี่นี่ถือว่าสไตล์คนจีนไง
ถือว่าเป็นของแท้ เฮ้ยตัวผิดเลนเว้ยเฮียเฮ้ย
ก็ไม่นี่แค่ไม่ได้ตั้งใจเหมือนอยู่เยาวเหมือนอยู่
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่
เยาวราช อยู่เยาวราช
เราอยู่ที่ไชน่า
ไชน่าดอ
ไม่ไม่ค่ะพี่ดอ
ไชน่าทาวน์ฮะที่สิงคโปร์ถึงแล้ว
อ่า
หิวยังหิวยัง
อยู่แล้วยังไม่กินข้าวเลย
มาหิวแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวมันไก่กันนะครับ
อ่า
ไป่ะ
หาซื้อเสื้อผ้ารู้สึกว่าแต่งไม่ได้เข้ากับธีมเขาเลย
เออเขาบอกเออ
ไงดีคะไงดี ฝั่งนี้ชุดนอนนะคะ
สายก็มวย เฮ้ยของผมเขาตีมร้านนี้นะเฟ้ยอ่ะคุณลองแพนดู
เออ อ๋อ
ใช่ใช่
home base home base
ใช่เขาเจ้าของร้าน
อ๋อเหรออ๋อนี่กำลังจะมาเปิดร้าน
คิดมาแล้ว ทำ research มาแล้ว
นี่กำลังจะมาเปิดร้านนะ
เซ็งร้านเขาเพราะว่าแตก
กินได้ปะเนี่ย
ฮะ
กินได้เปล่า
กินดิ
กินให้ดูอะ
อ่า ชิปลีเดอร์
สนใจอะ
อืม เขาใหญ่กว่า
อ๋อ น่าจะใส่เสื้อสีแดงมาจะได้เข้ากับธีมของวันนี้อ่ะ
อ๋อชนะทาวน์เหรอ
ใช่ เราคือแบบแต่งตัวแบบอย่างเราอยู่เกาหลีอะเราที่นี่ประมาณสาม
อืม หนาวไหมล่ะ
สามสิบกว่าองศา
หนาวไหมล่ะ
หนาวใจ
อืม
อากาศอ๋อเหรอแดง เรามาเจอลูกเรา
ใช่ นี่เพื่อนของปีโป้เอง
วิโป้ดูดิ
อันนี้ปิ๊ปปี้ อันนี้ป่องแป้ง
อ่ะนั่นอะไร เปเปิลไหนมีมีอะไรให้แบบเราช็อปไหม
เขาชอบหยก ชอบหยกไงหยกแบบเป็นแหวนหยกเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อยากหาซื้ออะ
วันนี้ใส่แหวนแล้วปะ
โสดโสด
เออเออแค่แค่ไปเถอะไปไปนางชอบหยกค่ะทุกคน นี่
สี่สิบห้านี่แบบกี่บาทวะกูเนี่ยไม่ได้
ของขายเยอะมาก
กับ Chinatown Comfort
คอมคอมเพล็กครับ
เล่นมุกหน่อย เล่นมุกหน่อย
เราจะต้องใส่เอฟเฟกต์ใช่ไหมพามพามพามนี่คือร้านนี้นะคะ นี่ร้านนี้เลย ที่แบบต่อคิวกันเยอะๆดูดิเดี๋ยวยาวไปดูเลยโอ้ยคือตอนนี้ไม่ได้ที่นั่ง
ใช่ คือมานั่งข้างนอกด้วยนะ
ใช่ แล้วคือมามากันสิบคน
คือข้างใน ใช่ครับ
ได้แค่
คือข้างนอกมันมีที่นั่งไว้แต่ว่าแดดมันร้อน แล้วตรงเนี้ยมันก็เป็นแบบ มันติดกำแพงเห็นไหมมันก็เป็นเหมือนแบบ ยังไงเป็นแถวเดียวอะไรเงี้ย เราอยากหานั่งเป็นโต๊ะกลุ่มไงมันไม่มีอ่ะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเพื่อนให้เรามานั่งจองโต๊ะอยู่นะฮะ แล้วก็มันเดี๋ยวมันจะจะสั่งข้าวเผื่อเราเลย แล้วเดี๋ยว
อืม
พอใกล้ถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปหยิบข้าวมากิน
ใช
ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจองโต๊ะให้เพื่อนๆ
่ ได้กินแล้ว
ฮะ ได้มาแล้วฮะข้าวมันไก่ร้านเทียนเทียนร้าน ร้านดังของไชน่าทาวน์
โห
เขาบอกทีเด็ดเนี่ยน้ำจิ้มกับราดกับไก่เนี่ยเรากินแล้วอร่อยมาก
อืม เราเราเราคือไม่มีน้ำซุปเหรอ
นั่นน่ะเด็มันไม่มีน้ำซุปให้เหรอ
เดี๋ยวเออโอ้
ไม่มีหรอก ต้องกินอย่างเงี้ยแหละ
ผมได้แบบ VIP นะครับเขาน่าจะทำให้ผิด ได้เป็นแบบมีเพิ่มปีก
อุ๊ย
เออแล้วดูของเราไม่มีอะไรเลยอ่ะที่โกงอ่ะ
โอ้โห อันนี้ของโฟม
ตูนนั่งได้นะจริงๆแล้วตรงนั้น
อันนี้ของโฟมคือโฟมไม่กินหนังนะคะก็จะแบบ
เออ หนังนี่ของเด็ดเลย
ไหนไหนลองลองอธิบายความรู้สึกการกินหน่อยมารสชาติเป็นยังไง
อันนี้คือแบบมามาให้แบบ ให้มาให้ถึง
รสชาติเหรอถ้าพูดความจริงนะ
อ่ะ
กรุงเทพก็เหมือนกันแหละ
เหรอ
เออกรุงเทพอร่อยกว่าด้วย
โอ้โห แล้วคือคิวยาวมาก ตอนนี้ก็ยังยาวเห็นไหมคะทุกคนดูดิ
ใช่ ยิ่งกว่าไกด์ฮะนำเที่ยว ต่อไปไปไหนต่อแนน ไม่รู้เลย
เดี๋ยวเราจะไป ซื้อตั๋วเข้า Universal วันพรุ่งนี้
Okay.
ที่ไหนอะ
แถวนี้แหละ
มันอยู่แถวนี้ใช่ไหมที่ซื้ออะ
ใช่ แล้วก็จะไปช้อปปิ้งแบบในห้างที่มีแอร์แล้ว ไม่ไหวจะตายแล้ว
โอ้ร้อนจริง
อืมจะได้เข้าห้างแล้วเหมาะกับธีมที่ตัวเองแต่งตัวแล้ว
เออ ตอนนี้ร้อนจริงไม่ไหวอะไปเดี๋ยวกินข้าวก่อน
โอ้ยฝนตกค่ะ อืมไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปซื้อ บัตรเครื่องเล่นตรงนู้นนะคะ
ฝนตก
เป็นยังไงบ้าง
ฝนตก
ฝนตกแต่ร้อนมาก
ไม่ต้องไปแล้วมั้งกลับ
อืม
กลับโรงแรมดีกว่า
กลับไปทำอะไร
นะ
กลับไปทำอะไร
กลับไปนอน
รอแค่นอนเหรอ
ใช่
โอเค ให้แค่นอนนะ
ใช่
ห้ามมายุ่งนะ
เราไม่ต้องมายุ่งกัน
ไม่ต้องมายุ่งอะไรนะ
เอาไงดีแนน
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง ห้างอะไรคะ
เป็นห้างเอ่อออชาร์ดนะฮะ
อ๋อชาด
ใช่คือมันของที่เขาชอบซื้อของแบรนด์เนมกัน
เอ้ย อันนี้วาเลนติโนข้างหน้า อ่าช็อปวาเลนติโนนะคะ Dior มันก็คล้ายๆกับเอ่อสยามพารากอนบ้านเราเนาะ
ใช่ เหมือนสยามเหมือนเซ็นทรัลเวิลด์ที่แบบมีช็อปแบรนด์เนมเยอะๆอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนเนี้ยเพื่อนๆไปช็อปกัน ส่วนเราอ่ะ
ทำอะไรกันดี
ไม่มีตังค์อ่ะเซ
ใช่ ไม่มีตังค์ทำไงดีคะ
ไม่ได้กดไม่เขาเรียกไม่ได้แลกไม่ได้แลกเงินมาขนาดนั้นอ่ะ
อืม
โอเค ตอนนี้อยู่หน้าห้างแล้วนะครับ นี่เป็นไงกลับหัวกลับหางเปล่าไม่รู้
ฝนตกหนักค่ะ
ใช่แล้ว ตอนแรกจะมาถ่ายกันนะรูปหน้าห้าง ดูดิไม่มีที่ถ่ายเลยอ่ะ
ใช่ คือจะบอกว่ามาสิงคโปร์อ่ะ คือเตรียมชุดพอดีเลย
แน่งเหรอเราเตรียมเตรียมมาเยอะมากเลย
ก็ดูดิ
โง่ไง
เฮ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ยทำไมเราพูดอย่างเงี้ย
แล้วเตรียมเตรียมทำไมต้องเตรียมมาเพื่อพอดี
นี่ นี่เราอยู่ในห้าง
ไปไหนทุกไปไหนทุกครั้งอะต้อง
ทำไม
ต้องเตรียมมาให้มันเยอะกว่าที่จำนวนวันเข้าใจปะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
สำรองไงสมมติว่าที่ไหนมีสมมติว่ามีทะเลหรือมีน้ำเล่นน้ำทำไง มันก็ต้องเตรียมเผื่อไว้
เพราะเพราะเขารู้ไงว่าเขาไม่เล่นไง อันนี้คือเฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
ไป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 เดี๋ยวไปนู่นดีกว่าเปล่าจ้ะ
โอ้โหฝน
หาร้องแล้วว่า
อุ้ย
จะได้ไปเที่ยวมะเนี่ย
ก็น่าดิ
ยังเหลือวันนี้ยังเหลือโปรแกรมคือเดี๋ยวเราไป outlet ไปช้อปปิ้งใช่ไหมยังไม่เสร็จ แล้วเดี๋ยวกลับโรงแรมไปเปลี่ยนชุด
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันที่ไอสิงโตน้ำ
อ๋อ
เออน้ำพุสิงโตนะ
แล้วถ้าฝนตกทำยังไงเนี่ย
ก็ได้นะดิ
โอ้ย
ก็นอนอยู่ห้องเล่นจำจี้
อุ้ยดูดิ น่ากินมาก เดี๋ยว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 เราขอชิมก่อน
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
รสชาติคือเหมือนวานิลาวานิลากับสตรอเบอรี่อะอร่อย
อ่า
Okay.
ถือว่ามาถึงแล้วนะมากลับบ้านกัน
ไปกลับบ้าน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวกินเสร็จแล้ว กินเสร็จแล้วเราไปขึ้นรถไฟฟ้าดีกว่า อะไรเป็นไร
เปรี้ยว
โอ้โหลมแรงขนาดนั้นเลย
โอ๊ยตัวมันบางโอ้ ชอบอะชอบอากาศแบบนี้มากเลยอะ
เปิดเมงเหรอ
สวยไหม
ไม่สวยแล้ว เป็นอีเพิร์ไปแล้วเนี่ย ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกหนักอีกแล้ว
นี่ตอนนี้มากินข้าวนะคะ
แล้ว
วัด
นี่
สั่งข้าวอันนี้ของทันเล่นไปก่อน
ใช่ก็คือเป็นซูช
อ๋อตั้งแต่เธอคุยกับ
ิ ซูชิซูชิไข่กุ้ง
พ่อได้ คือเราไม่ได้ถ่ายเลยนะ
ใช่ไหม
อืม
ลืม
กินไข่กุ้งเสร็จเดี๋ยวกินไข่เขาต่อเลยเอ้ยอะไรครับเนี่ย
ไหนไหน ไข่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไข่อะไรไข่อะไรคะ
ฮะไข่ไก่ไง
ไข่ไก่
อุ้ยอะไรอ่ะ
อ่า น้ำมาแล้วน้ำอะไรอะขอชิมหน่อย
เอ้ย
มันต้องคนก่อนเหรอ
ใช่
มันอร่อยอะกุ้งอันเนี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
น้ำองิ่น
สั่งมาอีกแล้วป่ะ
เอ้ยองุ่น
มันโซดาเหรอ
องุ่นโซดานะใช่ไหมอ่า
อ่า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 นั่นมัน
ชึบฟิว
โอ้โห
อุ้ยอร่อยมากเลย
ยัง
หืม
ใช้ได้ปะใช้ได้เหรอ
จะได้สั่ง
นี่วิธีการสั่งนะฮะ เมทัศน์สั่งเออเมทัศน์เมทัศน์เสื้อขี้เอ้ยเสื้อคู่
ว้าย อย่าลืมสวัสดีนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่สวัสดี
ทำไมทำอย่างนั้นอะ
โต้เอ
อ่า
เฮ้
อ
ยคู่รักคู่ใหม่เว้ย
รักกูใหม่ไอ้เหี้ยกูตัดไม่ออกกูเลยกัดให้นะ
เฮ้ย
อุ้ย
คายออกมาเห็น
เมื่อยมากเลย
ขาล่างแล้วเด้
ใช่
ได้ของเยอะยัง
ไม่ค่อยเห่อะเลยดูดิ
เออ
ดูดิ อันนี้ยี่ห้ออะไร ไม่ค่อยเห่อะเลย
ได้ได้เสื้อมาใหม่อีกตัว
ใช่ แล้วก็อันนี้ ไม่ค่อยเห่อะเลยไอ้ทั้งคู่เลยไม่เห่อะเลย
เต็มไปหมดเลยเนี่ย ก็ตอนแรกวางแผนว่าช้อปปิ้งเสร็จใช่ไหมจะไปเอ่อมารีนาเบย์ใช่ไหมไปถ่ายรูปตรงไอ้เมอริออนใช่ไหม
ใช่ สิงโต
ขาลากแล้วกำลังปรึกษากันอยู่ว่าไหวกันไหม
ใช่
ไม่ไหวเดี๋ยวกลับบ้าน เดี๋ยวกลับโรงแรม
เออ
ไปพรุ่งนี้แทน
ใช
พรุ่ง่ นี้ไปยูนิเวอร์แซลไปเล่นของเล่นนะ
ใช่ค่ะ
เดงจะเล่นอะไรเล่นไปเลย
เอ้ย แล้วเต็งอะ
ไม่เล่น
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจับพี่ปอนเล่น
ไม่เอาไม่ไม่มีทางไม่มีทางไม่เอาไม่เอา
ทำไม
โกรธตายเลย
เฮ้ย คือคุณมาครั้งเดียว คุณก็ต้องเล่นให้มันคุ้ม
เออมีตังค์เก็บตังค์ใหม่ก็มาใหม่ก็ได้
คือ
เก็บตังค์อยากมาใหม่ก็มาใหม่แต่ไม่เล่นไง